ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแม่วันนี้มาเลทนิดนึง
โอ้โห พอดีลูกค้าเข้ามา
<laughs> ใช่
ซื้อบ้านพี่แล้วก็
อืม
มาทำสัญญาฝากขายนะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวมีทรัพย์สวยๆเข้ามาให้ชมกันแต่วันนี้ไม่ต้องรอ
ครับผม
หลังนี้ก็สวย ใครที่ชอบบ้านโมเดิร์นนะสไตล์โมเดิร์นหลังนี้
โมเดิร์น ใช่
สวยชุมชนหนองคันธมาสใกล้โลตัสอุตรดิตถ์นี่วันนี้มา
ครับผม
late เลยแล้วเข้างานเร็วเลยวันนี้ เข้าเนื้อหาแบบเร็วๆเลย
บ้านเดียวพร้อมเข้าอยู่นะครับ
ใช่
หนึ่งชั้นบนเนื้อที่68ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำ
ครับพี่ ถูกต้อง
นี่มีห้องครัวลานจอดห้องโรงจอดรถ
อ๋อได้ข่าวว่าห้องครัวสวยด้วยนะหลังนี้แล้วก็เนี่ยเหมาะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวใกล้โลตัสอุตรดิตถ์นะ
ครับผม ครับผม
ใกล้สหกรณ์ครูและชอบบ้านทรงสไตล์โมเดิร์นให้ออกสีแบบสวยๆแบบเนี้ย
ครับผม
ลองมาดูหลังนี้สวยแน่นอนประทับใจเป็นไงบ้างครับเสียงชัดภาพชัดไหมฮะ
ครับผมใช่ เดี๋ยว
ไหนเข้ามากันหรือยังไหนพี่ลองเช็คเสียงเช็คอะไรหน่อยก่อนเราจะพาเดินเข้าไปในบ้านนะ
ขอดูมุมก่อน ขอดูมุมกล้องกัน
ก็ ในระหว่างรอพี่โยเช็คเสียงเดี๋ยวผมมาขอคุยนั้นนิดนึง ถ้าช่วงนี้ท่านใดที่ต้องการที่ดินเอาไว้แบบชานเมืองไว้พักผ่อนราคาถูกนะ
ครับ
เมื่อกี้เพิ่งจะทำสัญญามา6แปลง
อ่า
ราคาเริ่มต้นตารางวาละ1,800งานละ 180,000
โอ้โห หาไม่ได้นะ
ถมแล้วด้วยนะ
หายากนะ
ที่ดินสวยนะ
อืม
เดี๋ยวรอติดตามไปติดตามในเว็บไซต์เป็นไงบ้างพี่โยเสียงชัดภาพชัดไหม
ครับผม
ได้ไหม
เสียง ถ้าชัดก็กด1กด2
เสียงชัดไหมลองเปิดเสียงดูดิ
ชัด โอเคใช้ได้
ชัดนะโอเคมาเดี๋ยวเริ่มลุยกันเลยพี่โอผมขอรายละเอียดหน่อยพี่
ครับผม ครับ อันนี้พามาชมบ้านเดียวนะหนึ่งชั้น เนื้อที่68ตารางวา
ครับพี่
3ห้องนอน2ห้องน้ำตั้งอยู่ที่
ครับ
ตำบลบ้านเกาะ
ชุมชน หนองคันธมาส
ชุมชนหนองคันธมาศ
ครับ
เข้าทางปิดเปิดรถไฟบ้านเกาะตรงร้านอาหารลุงระดานี่เข้ามาเพียงแค่
ใช่ ถูกต้อง
ประมาณ
300 เมตร
300เมตร
ครับ ก็จะมี
หมู่บ้านจะอยู่ซ้ายมือ
ถูกต้อง
ครับผม
ครับผมก็
เข้าออกสะดวก
มาเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปกันเลยมาน้องเม็ดมาวันนี้เปลี่ยนตากล้องนะพอดีนชาไม่ว่างออกไปทำการตลาดให้เรา
ครับผม ครับผม
ทำอะไรพี่โอ
ก็ไปแจกใบปลิว
ใบปลิวนี
มีใบปลิว
่โอ้ใบปลิวถึงหน้าบ้านคุณก็ท่านใดได้รับใบปลิวก็สามารถเอามาดูเอามาสอบถามกันได้เลยนะ
หมู่บ้านนี้นะครับ เพื่อนบ้านเต็มนะครับ อยู่ครบเนี่ย
ถูกต้อง
เงียบสงบ
ก็มีทั้งหมด6หลังนะเป็นหมู่บ้านแล้วก็ให้ถนนไว้กว้างมากๆเลย
6หลัง ครับผม
นี่ถนนภายในหมู่บ้านนะก็6 เมตร นะครับ
6เมตรกว้าง
กว้างเลย ใช่เนี่ยขนาดเราจอดรถไม่ใช่ก็มีกันอยู่6หลังก็เป็นสไตล์ฝั่งซ้ายมือก็เป็นสไตล์โมเดิร์น
สังเกตดูแล้วเงียบสงบนะครับนี่ โมเดิร์น
ฝั่งขวามือก็จะเป็นสไตล์อะไรนะคิมูจิ
คิมุจิอ่ะ
<laughs> ครับผม
ครับ
นี่เลยมาเข้ามาก็จะมาเจอกับโอ้ประตูกว้างขวางนะ
เดี๋ยวพา ประตู นี่ กว้าง
นี่เลย
ก็โรงรถของเราเข้ามาก็เจอโรงรถ
ใช่
โรงรถนี่จอดรถได้ประมาณ2คัน3 คัน
สองคัน จอดเป็นแนวยาวนะต่อกัน
ครับผม
นะครับก็มาเจอกับโรงจอดรถกว้างขวางนะครับ
ครับผม
ด้านนอกก็
โอ้ตกแต่งนะเนี่ย
ตีเป็นใช่ตีเป็นฝ้าลายไม้ถูกต้อง
ตกแต่งเป็นฝ้าลายไม้ แล้วก็ใส่ไฟหลุม
เป็นดาวไลท์
ดาวไลท์
ถูกต้องกว้างขวางนะครับสูงเลย
โอ้ สวยงามมาก
ครับตัวพื้นปูนก็ต่อเติมเป็นโรงจอดรถเทพื้นปูนมาให้เรียบร้อย
แล้วก็เสาเขาก็ใส่เป็นหินทราย
หินตัด ใช่
หินทราย ครับผม
นี่เดินเข้ามาเจอบริเวณหน้าบ้านด้านฝั่งนี้ก็เจอโรงจอดรถทุนถอยรถเข้ามาจอดได้เลย
ครับ
ฝั่งขวามือพี่โอเป็นอะไร
ก็เป็นพื้นที่เปล่าทำสวนทำอะไรปลูกต้นไม้ยังมีพื้นที่ให้กับ
ถูกต้อง
ไว้ให้ความเขียวสดชื่น
ใช่ถูกต้องเลยเอ๊ะทำไมพี่โอทำไมบ้านหลังนี้มันยังดูสภาพดีอยู่เนี่ยเอ๊ะเขายังไงเนี่ย
ได้ ครับผม อ๋อ ก็บ้านหลังนี้นะครับ
ประวัติเป็นยังไงประวัติเป็นยังไงพี่หลังนี้
เจ้าของอ่ะเขาตั้งใจซื้ออยู่เองเพราะว่า
ครับ
plan ตอนแรกว่าจะย้ายที่ทำงานจากพิษณุโลกมาอยู่ที่อุตรดิตถ์
ครับ ครับพี่
แต่คราวนี้มันเกิดปัญหาอุบัติเหตุเปลี่ยนแปลงเรื่องการโยกย้าย
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ได้เข้ามาอยู่
ซื้อไว้ซื้อจบ
ซื้อไว้ ครับผม
ทุกอย่างหมดแล้วแต่ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่
ใช่ ครับผม
ก็คือบ้านมือสองแต่สภาพมือหนึ่งอ่ะเพราะยังไม่เคยมีใครเข้ามาอยู่
ครับผม ใช่
ใช่ไหม
ครับผมอันนี้ต้องเรียนก่อนนะเป็นบ้านมือสองแต่ยังไม่มีใครเข้ามาอยู่
มา ใช่ ใช่บ้านมือสองแต่สภาพมือหนึ่งว่าเถอะ นะครับ
หรือเดี๋ยวคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่อยู่เองก็พอ
นะสวยงาม
สวยงามให้
เป็นประตูไม้นะครับ
ประตูไม้อย่างดี
ใช่โอ้
บานใหญ่
บานใหญ่เลยอลังดีอลังการดีผมชอบนะ
ครับผม มีตัวล็อก
ตัวล็อกแบบยาว
นี่เสียบยาว
นะครับ มา
ครับผม
เดินเข้ามาจะพ้นจากตัวชานหน้าบ้านก็จะมาเจอกับด้านใน นะครับ
ก็จะเป็นโถงเข้ามาก็เจอห้องโถงเลยนี
โถง พื้นแกร่นิโต้อันนี้ก็สไตล์มาตรฐานเลยแกรนิโต้ลายหินอ่อนนะครับฝ้าเพดานโอ้ให้ไว้สูงมากๆเลย
อันนี้โต๊ะ ครับเอาโปร่ง
นะครับก็เป็นแบบฉาบเรียบติดตั้งดาวไลท์ โอ้เท่าไหร่เนี่ย8 ดวง
8 ดวง
ความสว่างเพียงพอแน่นอนนะ
ครับ
ครับแล้วตรงนี้ก็ตัดเป็นลายไอตัวล็อบ
ลอฟ นี่ลอฟขัด
สีล็อบนะเป็นขัดเป็นสีล็อบนะตรงนี้เป็นสีล็อบ
เพิ่มบรรยากาศในบ้าน
ก็ปรับ feel
ปรับ feel
เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์ตรงด้านนี้ก็อาจจะติดทีวีหรือว่าชั้นวางอะไรสวยๆได้
ครับผม ได้หมด
เพราะตัวผนังเนี่ยให้เขาก็ให้เป็นสีเป็นออกครีมครีมไข่ๆหน่อย
ครับ
นะสวยๆติดตั้งพวกสายทีวีอุปกรณ์ไฟฟ้าติดตั้งไว้เรียบร้อย นะครับมาพี่โอผมขอ
ก็
เปิดห้องนี้หน่อย
พอเข้ามาจะพบกับภายในบ้านนะครับก็จะประกอบไปด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็1 ห้องครัว
ครับ ครับพี่ ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนก่อน
พอเข้ามาปุ๊บซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนที่1ห้องนอนแรกนี
ไป่ให้น้องเบนพานำไป
ครับผม
เลย
ห้องนอนแรกนะครับก็จะให้เป็นสีโทนเหลืองนี่แล้วก็เป็นกระจกสามารถดู หน้าบ้านได้
ก็กระจกบานยาวเนาะที่สำคัญผมว่าที่นี่ให้ฝ้าไว้สูง
ครับผม ครับผม สูงครับ
เนาะมันดูแบบรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบาย
โปร่งโล่งใช่
ใช่ฝ้า3 เมตรไม่เดียวนะความสูงนะ
ครับผม ก็ภายในห้องอันนี้ก็มีประตู สามารถคอนเน็ก
ที่จริงอ่ะตรงเนี้ยใช้สามารถใช้เป็นห้องรับแขกห้องทำงานได้อีกได้นะ
ใช่ใช่
ผมว่าเป็นห้องทำงานนะเหมาะ
ครับผม
ตรงนี้นะแล้วใช้อีก2ห้องเป็นห้องนอนสำหรับครอบครัวที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ถามว่าตรงนี้ใช้เป็นห้องนอนได้ไหมก็เหมาะ
ครับ ได้
แต่ถ้าเป็นห้องทำงานเนี่ยจะเหมาะว่าเขารับแสงมาอะไรมาแล้วเห็นหน้าบ้านนั่งทำงานกันอยู่เห็นหน้าบ้านเห็นอะไรเงี้ยมันคนได้รับแสงนะครับ
ใช่ ครับผม ก็ แต่ก็เสร็จจากห้องนอนที่หนึ่งนี่ข้างในก็จะเป็นโทนสีเหลืองเนาะ
ครับ ใช่เนี่ย
ครับผม
ชอบเนี่ยพวกบานเฟียมวงกบประตูใช่ไหม
อ่า
นะสวยงามนะครับ
ก็ปกติก็จะเป็นวงกบไม้ธรรมดานี่ก็เพิ่มเฟี้ยมให้ดูสวยงาม
ใช่ให้ดูกว้างขวางเนาะครับอันนี้ห้องนอนที่สองใช่ไหมพี่โอไปน้องเบสพาเดินเข้าไปดูเลย
นี่ ครับผม ห้องนอนที่สอง
นี่เป็นห้องนอนห้องที่สองเนาะ
ครับผม
ก็ไซส์ก็ใกล้เคียงกับห้องที่หนึ่งสักเมื่อสักครู่นะ
ครับผม
ไซส์ใกล้เคียงกันห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างมีอะไรก็ถูกตามหลักฮวงจุ้ยนะห้องนอนต้องมีหน้าต่างมีอะไรเพื่อความ
อ่า
เรื่องสุขภาพเรื่องอะไรนะพี่โอเนาะ
อ่า ใช่
ต้องมีหน้าต่างเปิดออกไปรับลงรับอะไรได้ นี่ก็ออกแบบไว้ถูกต้องนะครับ โอเคมีปลั๊กไฟมีอะไรหลายจุดกว้างขวางใช่
ก็ กว้างขวางถือว่าใหญ่มากนะ ถือว่าใหญ่นะครับเป็นห้องนอน ขนาดที่ยังไม่ได้แบบ เบสรูมแต่ว่าถือว่าใหญ่
ใช่ก็ไอตัวบ้านเท่าไหร่นะพี่โอเมื่อกี้ประมาณ120ตารางเมตรใช่ไหมพื้นที่สอย
ใช่ตัวบ้านประมาณ 120ตารางเมตร
รวมจอดรถก็อยู่ประมาณ120ตารางเมตรใช่ไหมตัวบ้านก็อยู่ประมาณ100รวมจอดรถประมาณ20ตารางเมตรก็พื้นที่ใช้สอยครบๆแหละ
ครับผม ครับ
นะครับมาก็เดี๋ยว
เสร็จจากห้องนอนที่สอง
ก็มาดู ห้องนอน Master Bedroom นะครับ
ครับผมนี่ ห้องนี้ก็จะกว้างขวาง
ห้องนี้ก็จะพิเศษหน่อยก็จะมีห้องน้ำในตัว
ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวให้น้องเบนพาเดินตามเข้ามาเลย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ทาง AM assets ของเราพามาชมบ้านเดี่ยวนะครับ1ชั้น68ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเกาะชุมชนหนองคันแน่
นี่เลย
ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำ
โอ้ เนี่ยใครสายอ่างนะ
มีอ่างด้วย อืม
<laughs> ก็จะมี แยกโซนเปียกแห้งชัดเจนแบบแล้วก็เป็นสุขภัณฑ์เนี่ยเป็นแบบ king size เลยแล้วก็มีเป็นอ่างล้างหน้าขอแบบบิวปูนไว้ให้นะครับก็ปูกระเบื้องสุดฝ้าเลยนะครับก็เป็นลายหินอ่อนนะตัดด้วยหินอ่อนสีขาวตัดด้วยหินอ่อนสีเทานะครับพอในโซนฝั่งเปียกเนี่ยก็จะมีตัว
ครับ อ่า อ่า ครับผม
rain shower ติดตั้งไว้ให้นะครับนี่อย่างดีเลย
ครับ
rain shower นะครับสามารถปรับระดับได้ติดตั้งไว้ให้ที่สำคัญมีอ่างอาบน้ำ
ครับผม
ใครชอบนะเหมาะเลยแล้วก็มีหน้าต่าง เปิดตรงนี้ด้านหลังได้รับแสงนะครับ
อ่า แสงนี่
ถูกต้องกว้างขวางนะใช่
แสงเข้าสว่าง ครับผม
อย่างที่ยอกบอกใครชอบสไตล์โมเดิร์นร่วมสมัยนะตัวนี้แบบสวยนะครับเป็นทรงโมเดิร์นแบบสวยๆได้ละ
ครับ ก็สวัสดีนะครับคุณ ปัด ผมอ่านชื่ออาจจะไม่ออกให้ออกสักครับ
นะครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยครับคุณธนพงศ์นะครับ คุณปานกวีนะครับปานละวีนะครับเพิ่งเข้ามาบ้านอยู่แถวไหนพี่โย
อ่า ครับผม บ้านอยู่แถวบ้านเกาะครับชุมชนหนองคันนะครับ
ชุมชนหนองคันธมาศถ้ามาจากทางโลตัส
ก็ ครับผม
อะไรอ่ะเอาโลตัสเป็นหลักเนี่ย
ถ้ามาจากทางโลตัสข้ามทางรถไฟมาเลี้ยวขวาเลยครับ
ผ่านหน้าสหกรณ์ครูมาตลาดคลองถมอ่ะมาเจอทางรถไฟข้ามทางรถไฟเลี้ยวขวาเข้ามา300
ครับผม อ่า
เมตร
ครับผม
นะครับเจอในหมู่บ้านนี้แน่นอนนะครับ
ครับ
นี่เลยตอบคำถามลูกค้านะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
ก็ ขอบคุณครับ
ก็เข้ามาแล้วก็วันนี้เราพามาดูบ้านเดี่ยวสวยๆนะสไตล์โมเดิร์นนะครับชุมชนหนองคันธมาสใกล้โลตัสนะ
ครับผม เสร็จจากห้องนอน
ห้องโถงห้องนอนมาแล้ว
ห้องโถงนี่พาไปดูห้องครัวนี่ห้องครัวก็ให้
นี่เขา
บานประตู
แยกโซนชัดเจนนะ
อ่า
เข้ามานี่ก็ นี่พวกประตูนี้ก็ให้ไว้อย่างดีนะ
ครับผม
วงเฟี้ยมเนี่ยดูมีเป็นเรียบหรูมีสไตล์
ใช่
นะครับไม่ได้แบบ ตันๆใช่โอ้โหเข้ามาก็เปลี่ยนเป็นอีก
คือ ดูแล้วไม่น่าเบื่อ มีสไตล์
feel นึงนะพี่นะ
ครับผม
ก็จากพื้นห้องตัว ห้องโถงเป็นลายหินอ่อนสีขาวด้านใน
ครับ อ่า
ห้องครัวก็จะปรับโหมดนิดนึงปรับ feel หน่อยก็จะเป็นลายหินอ่อนสีออกแบบทึบๆหน่อยเพื่อง่ายต่อการดูแลในห้องครัว
ครับ ใช
นะ
่
ครับเข้ามาก็จะเจอกับตัวเคาน์เตอร์ เป็นบิวปูนนะครับตัวนี้ก็
อ่าวิวปูน
สไตล์โมเดิร์นเลย
ครับผม
สีดำ
สีดำ
ตัดด้วยลายไม้ตัดด้วยสแตนเลส
ครับผม
อันนี้คือตามสูตรเลยก็คือใครอย่างที่ผมบอกตัดใครที่ชอบนะขาวเทาเขียวครีมนะ
อ่า อ่า
แล้วสีดำนะบ้านโมเดิร์นขนาดนี้ตอบโจทย์แน่นอน
ครับผม อ่า
สไตล์แบบเท่ๆอย่างนี้เนี่ยคนมัน่เท่
แล้ว ใช แล้วก็มีฮูดดูดควัน
นะ ตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็มีเตาแก๊สแถมให้
ยี่ห้อ Electrolux นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีเตาแก๊สยี่ห้อ Electrolux เป็น built-in เข้ามาให้นะครับแล้วมีเป็นช่อง
ครับ
เก็บของเนาะ
อ่า
สวยนะเคาน์เตอร์ชุดนี้สวยผมชอบเลยสวย
สวยสวย แล้วก็มีบานหน้าต่างรับแสงในห้องครัวก็ต้องมี
ใช่ แล้วก็ผนังตรงห้องครัวนี่ก็ปูชนฝ้านะ
ครับผม
ครับก็ง่ายต่อการดูแลเนาะให้สีน้ำตาลลายหินอ่อนไว้
อ่า ครับผม
นะครับ
นอกจากในห้องครัวแล้วอ่ะ
ครับ
ยังมีห้องน้ำส่วนกลางที่ใช้กันภายในบ้านนี
ก็ห้องน้ำก็จะ
่
connect อยู่ในห้องครัวผมว่าก็ดีนะแยกโซนชัดเจนก็ได้ไม่ต้องแบบไปยุ่งกับห้องรับแขกนะใครที่นั้นมาก็จะอาบน้ำหรือว่าจะเข้าห้องน้ำอะไรก็เปิดเข้ามาในโซนนี้แล้วก็สามารถทำธุระส่วนตัวได้เลย
ครับผม ครับผม
นะครับ
ห้องน้ำนี่ให้พื้นที่ไว้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ
กว้างมาก
ใหญ่
นะครับแล้วก็แยกโซนเปียกแห้งเรียบร้อยนะ
ครับผม
ครับเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นอีก feel นึงนะเมื่อกี้ก็จะออกสไตล์แบบแอนหน่อยอันนี้ก็จะเป็นคลาสสิกคลาสสิกไงเมื่อกี้จะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะเป็นลายหินอ่อนเป็นอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะมีลายกระเบื้องโมเสสมาตัดไว้
อ่า ครับผม
นะครับเรียบหรูครับดูสวยมาก
อ่า ก็ ครับผม
เจ้าของนี่เขามีสไตล์นะ
ครับผม
เป็นคนมีสไตล์อ่ะเพราะอย่างที่บอกไม่ตั้งใจจะสร้างขายก็คือตั้งใจสร้างไว้อยู่เองแต่
ใช่ใช่
พอดีเกิดปัญหาเรื่องการย้ายงานกลับมาบ้านก็เลยคุณจะได้บ้านมือสองนะแต่ได้ สภาพมือหนึ่งเพราะมันไม่ได้มีใครเข้ามาอยู่
ใช่ ครับผม
นะ
แล้วก็จากห้องครัวเนี่ยก็จะมีประตูที่สามารถคอนเน็กเปิดออกมาหลังบ้านนี่
อ๋อหลังว่าโอ้กว้างขวางมาน้องเบ้นเดินนำเลย
หลังบ้านนี่มีพื้นที่เยอะนะ อืม
โอ้โหหลังบ้านนี่ก็เขาก็เทพื้นปูนมาให้เรียบร้อยนะ
ครับผม
โอ้โหนี่ก็ลงมา
กว้างขวางพื้นที่เยอะ
กว้างขวางนะครับสามารถต่อเติมได้อีกเยอะตรงด้านหลังบ้านนะ
นี่เลยใส่ หลังคาทำเป็น
ใช่
วางเครื่องซักผงซักผ้าก็ได้
โซนนี้ก็เป็นโซนซักล้างเป็นโซนบ่อเกิดเป็นโซนตากผ้าตากอะไรเงี้ยเหมาะเลย
อืม ครับ
นะ
อ่า
สวยครับ
ครับผมรั้วรอบขอบชิดทั้งสี่ด้าน
โอ้เทพื้นปูนไว้กว้างเลยเนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็
นี่
รั้วกำแพงครบ4ด้านแล้ว
ครับ
มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยที่สำคัญหลังนี้หลังหัวมุมหลังแรกเนาะ
หัวมุมหลังแรก
หลังแรกหัวมุมเลย
ติดถนนสองฝั่ง
ถูกต้อง
เขาออกง่าย
ไปเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้านิดนึงเดี๋ยวเผื่อใครเพิ่งเข้ามาผมขอรายละเอียดสักหนึ่งรอบครับพี่
ครับผม ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ AM Message ของเรานะครับพามาชมบ้านเดี่ยว1ชั้นนะครับ
ครับ
เนื้อที่68ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำบนเนื้อที่ใช้สอยกว่า120ตารางเมตรนะครับ
ครับพี่
อยู่ที่ชุมชนบ้านเกาะตำบลบ้านเกาะชุมชนหนองคันธมาศ
ครับพี่
ครับผมก็ถ้ามาจากโลตัสก็ข้ามผ่านสหกรณ์ครู แล้วก็ข้ามทางรถไฟมาก็เลี้ยวขวามาเลย
เลี้ยวขวา300 เมตร
ใช่
นะครับก็เจอป้ายโครงการก็เลี้ยวเข้ามานะครับก็จากถนนเส้นหลักก็อีกสักประมาณ100
ครับผม
เมตรนะ
อ่าครับผม
ก็เข้ามาถึงกับบ้านนี้เลยเผื่อใครเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเราให้ดูภาพมุมกว้างกันสักหนึ่งรอบนะมาเบ้นให้ดูถนนหน่อยถนนในหมู่บ้านน่ะ
อ่า
กว้างนะครับผมชอบ
กว้างกว้าง
หมู่บ้านที่เขาให้ถนนไว้กว้างๆเนี่ยมันจะดูไม่อึดอัดเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
สวยนะครับแล้วก็หลังนี้ได้เป็นหลังหัวมุมหลังแรกนะครับ
ครับผม
นี่เลยมาเดี๋ยวเราให้ดูมุมกว้างกันสักหนึ่งรอบท่านใดที่เข้ามาแล้วครับวันนี้ใครที่ชอบบ้านโมเดิร์นนะครับไม่อยากให้พลาดบ้านหลังนี้นะ
ครับ
ก็ สวยๆงามๆเลย นะครับ
แล้วบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกราคา
นี่ ใช่ เดี๋ยวเรามาบอกราคากันท้ายคลิปนี่แหละ
<laughs> ครับผม
นะครับกับราคาเท่าไหร่พี่โอแปลงนี้
บ้านเดี่ยวหลังนี้นะครับพร้อมเข้าอยู่3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับเนื้อที่68ตารางวา
ครับ ครับพี่ ครับ
กับราคาเพียงแค่ 2,490,000 บาท
โอ้โห
ราคานี้พร้อมโอนนะครับ
โอนให้อีก
โอนให้อีก
คุณได้บ้านเดียวนะอาจจะเป็นมือสองก็จริงแต่สภาพมือหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะครับเพราะเจ้าของไม่เคยเข้ามาอยู่
ใช่ไม่เคยอยู่
นะแล้วก็ออกแบบสวยงามนะครับใครที่ชอบบ้านทรงสไตล์โมเดิร์น
ครับ
นะสีเขียวสีขาวสีครีมอะไรพวกนี้คือคุมโทนไว้อย่างดีแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ดี
ครับผม
นะครับเข้ามาดูหลังนี้นะครับแนะนำเข้ามา
ก็ ครับผมถ้าท่านใดสนใจครับอยากนัดเข้าชมหรืออยากปรึกษา
ครับพี่
สอบถามรายละเอียดก็สามารถติดต่อที่เบอร์โทร
ครับผม ครับ
0892150222 แล้วก็เบอร์สำนักงานนะครับ 055441456 ครับผม
ครับพี่ครับแล้วก็ทุกช่องทางของเราเลยนะ
แล้ว ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะ Line YouTube ช่อง TikTok
ครับ
ไปกดติดตามไปกด Subscribe รับรองว่ามีสาระดีๆบ้านดีๆที่ดินสวยๆมีคุณภาพที่สำคัญราคาโดยตรงจากเจ้าของนะครับให้คุณเลือกซื้อ
ครับผม
ได้อย่างแน่นอนให้ถูกใจเลยเข้าถ้าง่ายที่สุดนะเข้าไปในเว็บไซต์
อ่า
สนใจหลังไหนแคปหน้าจอมาหรือว่าโทรมาสอบถามกันมีพนักงานคอยรับสายตลอดนะครับ
ครับผม อ่า
ก็เดี๋ยวยอกจะไม่อยู่3วันนะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเลยช่วงนี้ก็แอดมินอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับก็ถ้ายังไงฝากข้อความทิ้งข้อความกันไว้หรือว่ามีธุระด่วนโทรเข้ามาเลยครับ 0892150222 ภายใน3วันนี้จะเป็นพี่โยรับสายนะครับ
ครับผม ครับผม อ่า
ครับผมก็สามารถสอบถาม ได้ต่างๆได้เลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ แล้วเพื่อนบ้านอัธยาศัยดี
ใช่ก็มีกันอยู่6หลังเนาะก็ผมว่าก็สวยมากๆถ้าท่านในชอบบ้านโมเดิร์นนะ
ครับผม
ผมว่าหลังนี้ตอบโจทย์มัวแต่เล็งไม่ได้บ้านนะครับ
อ่า
ก็จองกันไปหลายแปลงนะ
ใช่
<laughs> อย่างที่ดินตรงเจริญไอ้ที่ดินตรงบ้านเกาะยังไม่ทันไปไลฟ์สดเลย
ครับผม
มาจองไปละ <laughs> ก็เดี๋ยวรอแล้วกันคิวต่อไปก็มาลงคิวรอไว้แล้วกัน
ครับผม ใช่ ก็รีบๆกันหน่อยเนาะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็
ใช่ผมถูกต้องเลยมา ครับมีพี่โยมีอะไรไหมคำคมคลิปที่แล้วเหมือนไม่ได้พูดคำคม
มา
แฟน FC คิดถึงบอกพี่โยขอคำคมหน่อยผมติดตามอยู่อะ
เอาซะหน่อย ชีวิตอย่าเดินวนเหมือนเข็มนาฬิกา
ครับ
ให้เดินไปข้างหน้าเหมือนปฏิทิน
ขมจัด สุดยอดฮะใครที่ชอบบ้านโมเดิร์นนะครับนี่เดี๋ยวให้น้องเบนแผนให้ดูอีกรอบนึงสวยนะครับหลังนี้ครับห้ามพลาดครับ
ครับผม ครับผม
2,490,000 บาทเท่านั้นนะ
นี่ เร่งรีบหน่อย
ใช่ ครับขอบคุณนะครับ
ครับ